กอยๆ แล้วลาดเนาะ ลาดให้มันเจื้อยไปทางนั้นทางนี้เนาะ กระปูนยังเหลือสอบหนึ่งเด้
พออยู่เนาะ ส่ำนี้ก็ได้ เหลือเฟือ
เออ
นี่แหละ สาวแดงแล้วหยุ่งน้ำ อันนั้น ฮะ
สูบน้ำนี่
มันพืดบ่ อ้าว ตะกี้คือมอนแท้จ้ะ สูบไปยัง สูบเอาไปใช้บ่นี่
ใช่
สวัสดีและสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาเฮือนสาวแดง พี่น้องเบิ่งสาวแดงหดผักหดหญ้า อ้าโธ่ หดหมากแตง หมากแล้วบ่หมากแตงเนี่ย โอ้ หมากแล้ว หดผู้ใด หดผู้เดียว อ๋อ โธ่ มีหดผักชี สบายดีเด้อ เอา ไปทางใดหมดเลย
สบายดี ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว มันหดผักแล้วเลย จักหาบนี่แล้วไวแท้ ตอนนี้คือยังบ่ได้หด
มันเป็นหมา
โอ้ย มันยังบ่เป็นเนาะ หดมันกลัวผักนี่ก็ได้ ไว้เก็บกินก็แซ่บอยู่เด้ ผักหยัง ผักหอมบ่
ผักกาด
ผักกาดเนาะ คือมันบ่งาม
บ่งามจ้ะ
เป็นหมากได้บ่จ้อย เป็นนั่นแน่เนาะ
หมากแล้วหมากแตงนะ นานได้กินนี่ผักบัวเพิ่นก็ได้
สบายดีเด้อน้องแดงเด้อ
สบายดี
มันก็สวนเพิ่นก็ได้แล้วแหละมา โอ้
แล้วเพิ่นน่ะบ่ แล้วสำเร็จเรียบร้อยเนาะ
ผักบัวเพิ่นปลูก
ถั่วข้างบ่นี่ ถั่วลามไปนำขี้ดิน อ๋อ เฉพาะมันจังนั้นยาวเนาะ โอ้ เป็นดอกแล้ว
ถั่วพุ่มหัวจัก
ถั่วแบบว่า ถั่วตั้งบ่เขาเอิ้น ก็ต้องใส่ข้างใส่หยังนะ
เออ สาวแดง พอได้เก็บกินนี่
คนน้อยนอนคนน้อยเนาะ
นอน
ทำคนน้อยบ่นอนก็คือสิบ่ได้ฮด เด้
แล่นฮดแล่นน้ำ โอ้พี่น้อง แสดงแล้วแล้ว ฮะ
กดผักปะหัดเกิบ
หดผักปลาหดเกิบ หมกแตงหมากอะไรกินไหมตัวเอง
โอ้
<laughs> หมกแตงจะได้ เราแล้วแล้ว แล่นหดผัวก็บ่อยู่
ของเฮาหยิบคนกลุ่มเดียวกัน
อืม ดินมันบ่งามปานใดเดะ เฮ็ดไปจังอันนั้นน่ะ
มันยังบัด เอาทรายมาใส่หม้องนี้
นอน
ปูนคือว่าปูนเดืออยู่
ชอบนึง เทอันนี้ละ
จะไว้เทอันนี้ก็ได้ หินกับ ทรายนี่ คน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 
ชอบหนึ่งเนี่ยมาเทหม้องนี้ คนทรายเข้ามาแล้วจะเอาปูนมาเท แล้วหลายมื้อแล้วบ่นี่ เรือน ครัวนี่แล้วหลายมื้อแล้วจักมื้อแล้ว
เฮือนน่ะ
หากะ หลายมือละ ได้ละ สองสามมือ
โอ้ บ่ลาวบ่ได้เข้ามาบ่มื้อ
บ่เลย
แล้ว สำเร็จ เบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้เนาะ
บ่เห็นเราเข้ามาเลย
เนอะ สูบน้ำยา
มันสูง โพดเนาะ
ชึบ ชืบยากแล้ว
กะว่าชุมเจ้า ยาใช้น้ำจังโกย แต่ว่าเฮาหยุ่มๆน้ำยาเฮายาใช้แล้วเฮาโกยแล้วเฮาเทพอดีมื้ออื่นเนี่ยมันจังแห้ง
อืม
เอาไม้มาคังๆเอาเนาะ เฮ็ดสีแจ หัวจะว่างก็เทวบ
แม่ พังก็ได้นะโกยๆแล้วราดเนาะราดแล้วมันเจือไปทางนั้นทางนี้แล้ว
อืม
กระปูนเรายังเดือสอบหนึ่งเด้
พออยู่เนาะจำนี้ก็ได้ เหลือเฟือ
เออ เออเนี่ยเออเรา จะไปยีกันไป
นี่แหละแสดงแล้วหยุ่มน้ำ
เพื่อน กัน
อันนั้น ฮะ
แต่ว่านี่ สูบน้ำนี่
มันพืชบ่ อ้าวตะกี้คือมอนแท้จ้ะ
มันเพิด เมื่อยเพิด
อืม ชูไปยังชูเอาไปใช้บ่นี่
ใช่
อ๋อ สวัสดี
สบายดีไหม
สวัสดี
เออมาหยังมาเบิ่งแม่ มาสูบน้ำใส่แม่บ่ ອັນນັ້ນເພິ່ນດຸດເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ?
ຮະ?
ມຸງຫັ້ນ ຫານມຸງຫັ້ນອັນໃດ? ມຸງໜອງ ຂ້າງໜອງຫັ້ນໃດ?
ມັນກາຍມີໝູ ເອີ ອັນນັ້ນຫະ.
ຮະ? ແມ່ນ.
ເຂົາຊິເຮັດເຮືອນ.
ໃຜ ເອື້ອຍເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ດິນເຂົາເຈົ້າ.
ຄິດວ່າດິນແມ່ຍ່າເຈົ້າ.
ບໍ່.
ອໍ
ເຂົາເຈົ້າແຕ່ເຫິງລະ.
ເຂົາຊື້ບໍ່?
ດິນຄົນແຖວບ້ານນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ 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 ອໍ ດິນຄົນແຖວບ້ານ.
ເຮືອນ.
ອ້າວ ຄືວ່າເປັນຢູ່ໃນບ່ອນດິນຍ່າເຈົ້າ?
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ດິນຍ່າຂ້ອຍ.
ອໍ ພໍ່ໄປໃສແລ້ວພໍ່ນະ?
ພໍ່ໄປແປງຈັກ.
ອໍ ແປງຈັກ ຊິໄປຕັດໄມ້ລົງເຕົາບໍ່?
ໂດຍ.
ຄົນນ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄຫ້ໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ນີ້.
ບໍ່.
ໄຄແດ່ແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ຮອດວັນສິນມັນໄຄແດ່.
ເອີ ຄັນວັນສິນແລ້ວຢາກງໍແງ.
ເອີ ມັນໄຫ້.
ຮອດວັນສິນ
ບໍ່ໄດ້ໄຫ້.
ດີແລ້ວ ວັນສິນກໍໄປເປົ່າ. ເອົາ ຄ່ອຍໄປເປົ່າ ຄ່ອຍອັນນັ້ນແລ້ວ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວຫວາ?
ບໍ່.
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ນອນເຮືອນໃໝ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ຝັນຈັກເທື່ອບໍ່ນີ້?
ບໍ່.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຝັນເລີຍ?
ບໍ່ໄດ້ຝັນເລີຍ.
ມ່ວນບໍ່ເຮືອນໃໝ່ກັບເຮືອນເກົ່າ ໂຕໃດມ່ວນກວ່າກັນ? ຫື? ໂຕໃດ?
ເຮືອນໃໝ່.
ເຮືອນໃໝ່ນອນມ່ວນກວ່າ ນອນຫຼັບກວ່າເນາະ. ລົມເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເອີ ເຂົ້າເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ແຫຼະເນາະ. ນອນເຮືອນໃໝ່ ແລ້ວຊິຫາບນ້ຳໄປໃຊ້.
ອາບເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນບໍ່ບັດ? ອາບກໍໄປອາບຢູ່ຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນບໍ່ບັດ?
ຂ້ອຍອາບຢູ່ນີ້.
ເອີ
ມັນຮ້ອນໆ.
ມັນຮ້ອນໆ. ເອົາ ເອົາໄວ້ໃຊ້ເລີຍນະ.
ອາບຢູ່ຫ້ອງນ້ຳ ອາບຢູ່ຫ້ອງນ້ຳນະ ລົມຈັ່ງບໍ່ພັດ.
ໂອ້ຍ ມັນເຢັນ.
ຊິເຢັນແນວໃດ?
ຕັກໄວ້ແລ້ວມັນເຢັນ.
ແມ່ນແລ້ວ ຕັກໄວ້.
ເອົາ ຫຍຸ້ມໆໆໄປປະມານຫາບໜຶ່ງກະອາບທົ່ວນະ ຫາບໜຶ່ງ.
ຄົນນັ້ນນະໄປເບິ່ງແຕ່ໝາກແຕງໄປປິດ
ກິນໝາກແຕງນະບໍ່? ຮະ?
ເຮືອນເກົ່າເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສະບາຍດີບໍ່ລຸງຢູ່?
ເຮືອນໃໝ່ເພິ່ນນະ. ຫາບຂຶ້ນເທິງພີ້. ໂອ້ ຄິດວ່າຫາບຂຶ້ນເທິງເຮືອນ ບໍ່ວ່າດອກ.
ຊິຮື້ບໍ່ເຮືອນເກົ່ານະ? ກະກວ້າງກະຂວາງເລີຍເດ້ ບັດນີ້ນັ່ງກິນເຂົ້າກໍໄດ້ ນອນຍັງໄດ້ເລີຍນະ.
ນັ່ງກິນເຂົ້າກໍໄດ້ນະ ຢູ່ໃນຕຽງມັນຍັງ
ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳຂາດໄດ້ແລ້ວກໍໄດ້.
ຄືວ່າເຄື່ອງນີ້ເອົາລົງມາພີ້ເບິດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເຄື່ອງຄົວມັນຍັງລາວກໍລາວຂົນລົງມາໄວ້ພີ້ເບິດຮຽບຮ້ອຍ. ລ້າງ
ລ້າງນີ້ກໍໄດ້. ແລະຕອກແນວແຂນໄວ້ນີ້ກໍບໍ່ຫົກແລ້ວ.
ແມ່ນ ເອົາຫ້ອຍໄວ້ເນາະ. ເອົາຫ້ອຍໄວ້ມັນກໍຊິບໍ່ຫົກປານໃດ.
ນາງເຕັມ ເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳນາງເຕັມກັນ.
ນີ້ເປັນຫ້ອງຄົວ ແຕ່ວ່າ
ຫ້ອງນ້ຳອັນນີ້ ວຽນມານີ້
ຄົວງາມນີ້ ເຮັດຖ່ານນີ້ໄວ້ນັ້ນໂລດ ໄວ້ຈຸຖ່ານ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຈຸຟືນ ແຕ່ຈຸຟືນນີ້ມັນອູດຂຶ້ນໄປຫຼັງຄືເກົ່າ.
ຫ້ອງຄົວເພິ່ນ ເອີຍ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກວ້າງຂວາງ.
ແວະວຽນມາທາງນີ້ກໍຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC
ໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນ
ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດໃຫ້ສຳເລັດເບິດທຸກຢ່າງ.
ຖືວ່າສຳເລັດ
ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ
ສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍ ມີຮອດຕົ້ນໝາກມ່ວງ ປູກໄວ້ກິນ. ປາດ ຕົ້ນໝາກມ່ວງກໍຕັ້ງຫຼາຍຕົ້ນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກຕົ້ນ. ໂອ້ ໝາກມ່ວງແອັບເປິ້ນ. ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ລົດຄືຂຶ້ນກັນ ເອົາລົດຂຶ້ນລົດເລີຍ. ປາດໂທ້ ຕົ້ນໝາກມ່ວງເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແລ້ວ ເຮືອນຄົວກໍໃຫຍ່ ຫ້ອງນ້ຳກໍໃຫຍ່ໜຶ່ງ ແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮືອນນ້ອງແດງ. ເອີ ຖືວ່າໂອເຄຢູ່ດອກ ຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້ ເຮືອນຄົວກໍໄດ້. ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ວ່າແນ່ ໄກ່ເຂົ້າແລ້ວຈັກ. ໂອ້ ເຮືອນຄົວກວ້າງຂວາງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ຖ່ານ.
ໄກ່ກໍເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດ. ແມ່ເຈົ້າຫາບນ້ຳມາໃສ່ນີ້ອີກບໍ່? ຫາບນ້ຳມາໃສ່ນີ້ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮືອນສາວແດງ. ອັນນັ້ນຫາງລິນໄວ້ໂຕ່ງນ້ຳກິນບໍ່? ໄກ່ມັນເຂົ້າກິນນີ້ ເຂົາເລີຍປິດໄວ້. ເອົາຂີ້ດິນມາຄູນ. ໂອ້ ຊາຍກໍຍັງເຫຼືອຫຼາຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຮ່ຊາຍເຫຼືອຫຼາຍເຕີບ. ຄັກເນາະບາດ ຫ້ອງນ້ຳກໍນອນໄດ້ ຫ້ອງຄົວກໍນອນໄດ້ ສ່ຳຊິນອນ ສາວແດງ ຖືວ່າບໍ່ຊັບຊ້ອນພີ່ນ້ອງ. ເປັນເຮືອນ ອັນນັ້ນຫຼັງໜຶ່ງ ອັນນີ້ຫຼັງໜຶ່ງ ອັນນັ້ນຫຼັງໜຶ່ງ ອັນນັ້ນຫຼັງໜຶ່ງ ສີ່ຫຼັງ ຄົນຜູ້ດຽວກໍໝານແທ້. ເອີຍ ຄັກບໍ່ຫ້ອງນ້ຳເຈົ້າ? ຮະ? ສີ່ຫຼັງເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນອນສະບາຍລະບາດນີ້ ພື້ນກໍເພິ່ນກໍກອງໄວ້ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄກ່ໃຜນີ້ນະ? ບໍ່ນາງ ໄກ່ເຈົ້າ. ຈັກໂຕ?
ສອ
ຮະ?
ງໂຕ.
ສອງໂຕ. ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້?
ໄປ.
ໄປໃນວັນເສົາ.
ວັນເສົາໄປບໍ່ໄດ້.
ອໍ ພໍ່ໄປໃສພໍ່ນະ? ຮະ? ຮະ? ບໍ່ຈັກ. ເອີ ລາວບໍ່ຈັກວ່າພໍ່ໄປໃສ. ນ້ອງເດ້ຊະ? ນ້ອງນອນ. ຄັກບໍ່ເຮືອນນີ້? ຄັກບໍ່? ເຈົ້າເຮັດກິນຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ແມ່ນຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ຮະ? ໝາກພິກ. ເບິ່ງອີນາງນ້ອຍກິນກັນ ລະກິນຫຍັງ? ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ ກິນຫຍັງ? ຄືກິນຄາຄົກ? ໃຜຕຳໃຫ້ເຈົ້ານະ? ຮະ? ຕຳເອງ? ອໍ ຕຳເອງ. ດັງໄຟກະດັງຢູ່ນີ້.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ປິດໄວ້ໄກ່ກາເຂົ້າ. ແລະນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍດີໃຈຍິນດີກັບນ້ອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຊິໄດ້ເທິງເຮືອນ ໄດ້ເທິງຫ້ອງນ້ຳ ໄດ້ເທິງເຮືອນຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າສຸດຍອດແຫຼະ ຖືວ່າດີຫຼາຍ. ໂອ້ ເພິ່ນກໍຫາຟືນລົງເຕົາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຟືນລົງເຕົາລົງເຕວ ພໍໄດ້ດັງ ພໍໄດ້ດັງໄດ້ຈຸ ຫຼືວ່າພໍໄດ້ຂາຍ ພໍໄດ້ໃຊ້ ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ຟືນເພິ່ນນະ ຫາມາ ພັນມາ ເລື່ອຍມາ ເຮັດເອົາແລ້ວ ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເຮືອນທາງຊານນີ້ແຫຼະ ນີ້ເຮືອນເກົ່າເພິ່ນ ນີ້ເຮືອນໃໝ່ ເຮືອນຄົວ ຫ້ອງນ້ຳ ຖືວ່າໂອເຄແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ຖືວ່າສຸດຍອດ. ກໍດີໃຈນຳ ຊິໄດ້ທັງຫ້ອງນ້ຳເຮືອນຄົວ ລືມເຮືອນເກົ່າກໍປະເຄື່ອງປະຂອງຍັງຊິຮື້ຢູ່ ເຄື່ອງຂອງເພິ່ນກໍຍັງເອົາລົງບໍ່ໝົດ ຍັງບໍ່ໄດ້ໝົດ ໄປຮື້ໃຫ້ມັນແປນນີ້. ດີໃຈນຳສາວແດງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນໃນນີ້ກໍ ໂອ້ ໂອເຄເລີຍແຫຼະ. ຫານ້ຳໄວ້ໃຊ້ພີ່ນ້ອງ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ໄວ້ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ. ຖືວ່າດຸຢູ່ໄດ໋ ລາວກໍດຸຫາບນ້ຳຫາບໃນ.
ມີຕົ້ນຫຍັງຕົ້ນຫຍັງແດ່ເພິ່ນປູກອັນນີ້ບໍ່ຈ້ອຍ?
ມີຕົ້ນໝາກມ່ວງ
ຕົ້ນມ່ວງກັບລຳໄຍບໍ່? ຕົ້ນມ່ວງກັບຕົ້ນໝາກລຳໄຍ.
ໃຊ່ໝາກລຳໄຍ ໃຊ່ບໍ່? ອໍ ມ່ວງກັບລຳໄຍ.
ຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮືອນສາວແດງ ກໍຖືວ່າພາລະກິດນີ້ກໍຖືວ່າຈົບສິ້ນເນາະ. ມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງ.
ມີສາຍສິນສາຍຫຍັງບໍ່ຈອຍ?
ສາຍສິນໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນພຸ້ນເດ້.
ຂຶ້ນເຮືອນໃຊ້ສາຍສິນບໍ່? ບ້ານເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ໃຊ້?
ຈັກແລ້ວ.
ແລ້ວແຕ່ເນາະ.
ແລ້ວແຕ່ ແມ່ນ ໃຊ້ສາຍສິນ.
ຄືກັນເນາະ. ໄດ້ລູກບໍ່ໄດ້ ຕັດໄດ້ ເຈົ້າໄປຕັດ ໄປຕັດ.
ຕັດເທື່ອໜຶ່ງຕອນຕະແລງ.
ອໍ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຕັດເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ຜົວໄປໃສມື້ນີ້?
ໄປແປງຈັກ.
ເບິ່ງເດີ ຈັກເພ. ວ່າຈະເອົາເມືອລົງເຕົາ ບໍ່ໄດ້ລົງຊ້ຳເນາະ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ເຕັມຄັກ.
ໂອ້
ມັນຍັງບໍ່ເຕັມຄັກ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ກໍບໍ່ຄ່ອຍງໍແງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະດີ ດີ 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 ເຫຼືອປູນກະສອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມາແລ້ວເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະ ໂອເຄແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍແວະວຽນມາອັບເດດ ແລ້ວກໍມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງແດງເພິ່ນ ກໍຍິນດີນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນັ້ນເຮືອນເກົ່າ ເຮືອນໃໝ່ ຫ້ອງຄົວ ຫ້ອງຄົວຍັງກວ່າເຮືອນເກົ່າລາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຍິນດີ ດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນ ໄດ້ດີແລ້ວກະຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຕໍ່ໄປນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວຈ່ອຍໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີແມ່ໆ FC ເນາະ. ວັນນີ້ກໍມາອັບເດດເຮືອນນ້ອງແດງ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ ວິຖີຊີວິດ ຫຼັງຈາກແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານແລ້ວ ເພິ່ນຢູ່ຈັ່ງໃດກິນຈັ່ງໃດ ເພິ່ນກໍເຮັດວຽກເຮັດງານນະ ຕັກນ້ຳຕັກໃນ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳເນາະ. ໂອເຄ ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.